โอเค สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน มันเป็นวันศุกร์หลังสงกรานต์วันไหลบางแสนนะครับ ก็มาดูกันว่าตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ดัชนี altcoin season ก็อยู่ที่ สิบหก เนาะ Fear and Greed สามสิบสอง เดี๋ยวไปดูกัน ปึ๊บ อ่า refresh หน่อย โอ้ Fear and Greed Fear and Greed Index อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ จากเมื่อวาน สามสิบ ขึ้นมาละ แปลว่าตลาดเนี่ยปรับตัวขึ้นมาจาก ฐานมันเนาะแล้วขึ้นมานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่ง last week เนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่ เจ็ด เมษายนที่ทรัมป์เนี่ยปวดปั่นปวดโลกนะครับ ก็เป็น extreme fear ได้เลยนะครับ ส่วนของข่าววันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่มี เพราะว่ามันเป็นเทศกาลอีสเตอร์นะครับ เขาหยุดยาวกัน นะครับ ตลาดทอง อยู่วันศุกร์เปิดอีกทีวันจันทร์เลยนั่นเอง มาดูทางฝั่งของ Crypto Bubble กัน Crypto Bubble อืม เหรียญเอาคอยส่วนใหญ่ภาพรวมก็เป็นบวกนะครับ อืม แล้วมาดู บี ที ซี สักหน่อย บี ที ซี วันนี้ยังบวกอยู่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Ethereum ลบอยู่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้ว Solana ล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง อืม Solana อยู่ที่ สามสิบสี่ เนาะ วันนี้ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จึ๊บ ของวันนี้ BlackRock เก็บขึ้นไปอีก เก้าร้อย ว้าว BlackRock เก็บขึ้นไปอีก เก้าร้อย หกสิบสี่ บี ที ซี นะครับ แล้วก็ Fidelity ช้อนขึ้นมา สามร้อย บี ที ซี นะครับ ก็อาจจะมีอะไรสักอย่างนะครับ ว่าทำไม BlackRock เก็บมาเลยทั้งตลอด สี่ วันติด แล้วก็เพิ่มวันนี้โดย volume ประมาณ สาม เท่านั่นเอง สุดยอดมาก เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ ว่าเป็น เป็นอะไร เป็นอย่างไร อ่า วันนี้คนแตะค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยๆมากๆเลยครับ ก็ หกสิบ ตลาดก็เป็น sideway นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนั่นเอง อ่า มาดูทางฝั่งของอัปเดตของกราฟเทคนิคกันนะครับ อืม อืม โอเค ตอนนี้ทางฝั่งของ บี ที ซี นะครับ ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนตัวเป็นอย่างเป็นนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีการอัพขึ้นมานะ อัพขึ้นมาจากเมื่อวานบริเวณ แปดหมื่นสามพัน แปดหมื่นสี่พัน อัพขึ้นมาวิ่งเล่นบริเวณ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นห้าพัน นั่นนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นการย่อตัวอยู่ ย่อตัว แต่อาจจะไม่หลุดโลก็ได้นะครับ เพราะว่าโลก็ค่อนข้างที่จะอาจจะสูง เป็นโซนบริเวณประมาณนี้นะครับ ก็รอดูว่าจะหลุดไหม ถ้าหลุดก็อาจจะเปลี่ยนหน้าไปเล่นเป็นขาโฟกัสขา sell นั่นเอง ซึ่ง อาร์ เอส ไอ ก็ รออยู่อาจจะหลุดก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดู ซึ่งวันศุกร์มันเป็นวันหยุดเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็จะเป็นวันหยุดแล้วก็ volume อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ นั่นเอง อ่ามาดูทางฝั่งของ เอ็ม สามสิบ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อืม ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวันจันทร์เนี่ยตลาดจะวิ่งมาแรงแค่ไหนนั่นเอง อืม โอเคเลย อืม ทาง part ของการรอนะครับ รอ breakout เป็นยังไงบ้าง ก็คือรอดูนะครับว่าจะสามารถเบรกเส้นกดบริเวณ เส้นนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกัน อืม สักครู่นะ โอเคครับ เบรกเส้นกดตรงนี้ ถ้า Bitcoin สามารถเบรกเส้นกดตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีแนวโน้มนะครับ มีเป็นโมเมนตัมเนาะ ขึ้นไป ที พี บริเวณแถวๆประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ได้นะครับ นั่นเอง ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะสามารถ เบรกเส้นกดนี้รับ trend line ตรงนี้ได้หรือไม่ แล้วก็น่าจะวิ่ง ถ้าสมมติกราฟจะวิ่งจริงๆ น่าจะวิ่งประมาณวันจันทร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปก่อนเรื่อยๆ นะ นี่ บริเวณบริเวณวันจันทร์ก็คือบริเวณ บริเวณประมาณนี้ กรอบราคากรอบเวลาประมาณนี้นะครับ อาจจะเบรกขึ้นไป แล้วก็ sideway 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 ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นปื้ดขึ้นไปนะครับ อาจจะหรืออาจจะลงก็ได้ นั่นเอง ทางฝั่ง บี ที ซี ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า ถ้ามองเป็นทางฝั่งของ Elliott Wave ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะเป็นห้าขึ้นไปก็ได้นะครับ อืมเนาะ นับทั้งขาเลยนี่ขาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ก็มารอดูกัน ทางฝั่งของ Ethereum อืม Ethereum ก็จะเป็น sideway นะครับ sideway อยู่กรอบบนของเส้นตรงนี้เนาะ กรอบบนนี้ เส้นนี้ sideway อยู่ รอดูว่าสามารถย่อแล้วก็วายขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดู ช่วงตลาดตอนนี้ยังซบเซาครับ แล้ว Ethereum เนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง performance ค่อนข้างแย่มากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ Bitcoin Bitcoin เนี่ยลบลงไปประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ Ethereum ลบลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ นับจากเดือนกุมภาอืม ทางฝั่งของ โซลาร่ากันบ้าง โซลาร่าทรงดีมาก โซลาร่ากำลังไต่ขึ้นไปนะครับกำลังค่อยๆไต่ขึ้นไป ทำการเบรกแล้วอาจจะมีการย่อลงมาสักพัก อาจจะมีการย่อลงมาสักพัก ย่อบริเวณโซนตรงนี้นะครับ ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปอย่างมั่นคงได้อีกนะครับ ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดก็เราต้องรอตลาดวันจันทร์นั่นเอง ส่วนซุยก็ทรงดีครับ ทรง นี่ไง ปืดขึ้นไปก็เป็นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ ห้า A B C นะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า ทรงยังไม่หลุดนะ เทนโหสุดยอดเลยสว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 ยทรง ซุยตรงนี้สวยมากนะครับอาจจะมีการแตะปลายให้หน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอสักหน่อย แจ้งเตือน โอเค แตะปลายแล้วก็ดีดขึ้นไปนะ ถ้าอย่างนั้นก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ยังไม่ได้เสียโครงสร้างขาขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มีหลุดกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ไปอ่ะ แล้วก็จะมีจังหวะประมาณ time frame เล็กๆ หลุดขึ้นไปหลอกขึ้นด้านบนก่อนแล้วก็ลงมานะครับ อืม สำหรับวันนี้ก็การอัปเดตตลาดเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ